ลูกจ้างว่างงานเหตุอุทกภัยน้ำท่วมได้สิทธิ์อย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จากกรณีที่เกิดน้ำท่วมจากหลายจังหวัดทำให้บางพื้นที่กิจการต้องปิดไป ลูกจ้างไม่สามารถไปทำงานได้ทำให้หลายๆคนประสบปัญหาว่างงานนะคะ เนื่องจากเหตุสุดวิสัย ทางประกันสังคมนะคะ จึงมีมาตรการจ่ายเงินเยียวยาว่างงานจากน้ำท่วม ทั้งลูกจ้างและนายจ้าง โดยสามารถเช็คเงื่อนไข รายละเอียดวิธีขอรับเงินช่วยเหลือ โดยสามารถยื่นได้ทางไปรษณีย์หรือสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ โดยทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้เปิดเผยถึงกรณีประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยาช่วยลูกจ้างในพื้นที่น้ำท่วมว่า เป็นไปตามกฎกระทรวงช่วยเหลือลูกจ้างที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม โดยสามารถยื่นรับเงินทดแทนจากเงินกองทุน ประกันสังคมได้ โดยจะได้รับเงินทดแทนในอัตรา 50% เป็นเวลา 180 วันของค่าจ้าง โดยเงื่อนไขรับเงินเยียวยาจากน้ำท่วมมีดังนี้นะคะ 1. นายจ้าง สถานที่ประกอบการของนายจ้างถูกน้ำท่วมไม่สามารถเปิดให้ทำงานได้ 2. ลูกจ้างนะคะ มีบ้านพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะคะ ไม่สามารถเดินทางมาทำงานได้ 3. จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 ใน 15 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่หยุดงาน โดยนับย้อนหลังไป 15 เดือน จ่ายสมทบมาแล้ว 6 เดือน และลูกจ้างต้องยื่นแบบสปส 2-01/7 โดยที่สำนักงานประกันสังคมแจ้งว่าที่ต้องกำหนดว่าให้จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือน เนื่องจากว่ามีบางกรณีนะคะที่จ่ายเงินสมทบแบบฟันหลอ เช่นเดือนนี้มาทำงานก็มีจ่ายเงินสมทบนะคะ เดือนไหนที่ไม่ทำงานก็ไม่มีจ่ายเงินสมทบ จึงต้องนับย้อนหลังไป 15 เดือน ประกันสังคมนะคะจะไม่จ่ายเงินล่วงหน้า โดยจะโอนเงินเข้าให้เมื่อครบกำหนด และให้นายจ้างรับรองว่าไม่สามารถมาทำงานได้กี่วัน ซึ่งจะมีแบบฟอร์มในเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ซึ่งกรณีนี้นะคะยังยื่น e-service ไม่ได้ ลูกจ้างจะต้องยื่นทางไปรษณีย์โดยน้ำลดแล้วค่อยเดินทางมายื่นนะคะสำหรับการยื่นขอรับเงินว่างงานกรณีน้ำท่วมนะคะ ถือเป็นการว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ต้องยื่นแบบสปส 2-01/7 นะคะ โดยลูกจ้างนะคะสามารถขอรับเงินชดเชย พร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของลูกจ้าง และหนังสือรับรองของนายจ้าง โดยเอกสารประกอบการยื่นแบบสปส 2-01/7 กรณีว่างงานก็คือมีดังนี้นะคะ 1. แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของลูกจ้าง 2. หนังสือรับรองจากนายจ้างรับรองว่านายจ้างน้ำท่วมหรือลูกจ้างน้ำท่วมไม่สามารถเดินทางมาทำงานได้ 3. ไม่ต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทางสำนักงานประกันสังคม ลดการใช้เอกสาร บัตรประชาชนนะคะ สามารถตรวจสอบจากเลขบัตรประจำตัว 13 หลัก ที่ขึ้นเป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วนะคะ โดยระยะเวลาในการยื่นเอกสาร สามารถยื่นได้ตอนที่น้ำท่วมลดแล้วนะคะ แต่ไม่เกิน 180 วัน จนกว่าจะไปทำงานได้ โดยสามารถส่งเอกสารดังกล่าวนะคะ มาทางไปรษณีย์ไปที่ประกันสังคม พื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดหรือสาขาที่สะดวกนะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปส 2-01/7 ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ วิธีจ่ายสมทบ 6 ใน 15 เดือนเนี่ยเขานับกันอย่างไรนะคะ ก็คือวิธีการนับนะคะ จะนับการจ่ายสมทบ 6 ใน 15 เดือนนั้น นับจากวันที่หยุดงาน สมมุติว่าเดือนตุลาคมหยุดงานมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลานะคะ ก็ให้นับย้อนหลังตั้งแต่เดือนกันยายนไป 15 เดือน มีการจ่ายเงินสมทบไม่ต่ำกว่า 6 เดือนหรือไม่ แต่ถ้าทำงานมาโดยตลอดหลังจากนั้น 6 เดือนนะคะ ก็จะสามารถเบิกเงินว่างงานได้ โดยสรุปก็คือนะคะ ว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเนี่ย สามารถยื่นเอกสารเพื่อขอรับเงินชดเชยได้ โดยจะได้รับเงินชดเชย 50% ของค่าจ้างไม่เกิน 180 วันนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะก็จะต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 15 เดือนย้อนหลัง นับก่อนวันที่ว่างงานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ